ก่อนหน้าพี่ไปตรวจค่าไตมาจากคุณหมอเมื่อเดือนมีนา ก็คือค่าไตของพี่มันอยู่ที่ 81 ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือระยะที่2
ค่ะ
จากที่เรารู้กันมาแล้วคือตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอก็จะบอกว่าไตปกติ แต่พวกเราจะรู้กันเองว่าโอเคนี่คือระยะที่2ค่ะหลังจากนั้นก็ทานอูมิวันละซอง
ค่ะ
ก็ทานวันละซองแล้วก็ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพอีกเลยเพิ่งเมื่อวันที่ 10 สิงหาเนี่ยก็เพิ่งจะไปตรวจมาแล้วค่าไตอ่ะที่ได้มันก็คือ ค่อนข้างจะโอเคเลยก็คือค่าไตมันขึ้นมาเป็น 93 ก็คือมันก็คือจากระยะที่2มันวิ่งไปที่ระยะที่1ก็ขึ้นมาประมาณ
อ๋อ
12% คุณหมอก็บอกว่าพฤติกรรมการกินของเราอ่ะ
ค่ะ
ก็คือปรับจูนได้ดีแล้วแล้วเขาทราบแหละว่าเรากินอาหารเสริมเขาก็จะบอกว่าถ้าอาหารเสริมอันไหนที่คุณกำลังกินอยู่แปลว่าคุณก็กินต่อไปมันดีสำหรับคุณแล้วล่ะ คุณหมอก็จะพูดอย่างนี้ แต่เรื่องของอาหารการกินเราก็จะกินปกตินะไม่ได้แบบไป control อะไรเพราะมันไม่ใช่ระยะ4ระยะ5ค่ะอันนี้ก็คือถือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างจะโอเค ระยะเวลาที่ห่างจากที่เราไปตรวจจนถึงปัจจุบันก็คือประมาณ4 เดือนกว่าๆค่ะก็คือขึ้นมา
อ๋อ
12%
อ๋อคือจากตรวจที่ตอนแรกอยู่ที่87นี่ก็คือแล้วก็มาตรวจล่าสุดนี่93นี่คือห่างกัน4เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ครั้งแรกก็คือ 81% แต่อย่างที่เรารู้กันก็คือคุณหมอก็จะบอกว่าปกติเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าค่า GFR ยังไม่ต่ำกว่า60คุณหมอก็จะบอกว่าไตปกติอยู่
ใช่ท่านถือว่าคือผลลัพธ์ก็คือชัดเจนเนาะ เราก็ปกติเราก็จะกินกันตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเรามีอาการที่เราคิดว่าเรามีความสุ่มเสี่ยงจากโควิดเราก็จะเพิ่มเราก็จะกินมินเพิ่มไปกินเอสโซก็คือกินอูมิก็คือทีฮีโร่ของเรา
ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือขอแชร์
ค่ะ
ตามนี้ก็คือผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณเอ๋มากค่ะ